อ๋อเพิ่ง พี่ขายอะไรครับนี่
ขายที่เก็บปลาที่ผม
อ๋อ ข้าวเกรียบมันกลับหัวนะพี่
ตัดหัว
เขาบอกว่าข้าวเกรียบมาจากปัตตานีมาขายข้าวเกรียบปลาอินทรีเพื่อหาทุนการศึกษาให้ลูกเรียนหวังว่าเราคนไทยคงไม่ทิ้งกันขอบคุณครับ ลูกกี่ขวบแล้วครับ
คนหนึ่ง3 เดือน3 เดือน
3 เดือน
3 เดือนจะ4 เดือนแล้ว
ขายได้ยังเนี่ย
ยังเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เอง
อ๋อ
ขายได้แค่ถุงเดียวเองพี่
ขายได้ถุงเดียว พอดีพี่เขามาหาดิวเลยนะเนี่ย อ่ะผมเหมาหมดเนี่ย พี่ชื่ออะไร
ผมชื่อนาโซรีครับ
นาซูรีอ่ะผมเหมาพี่หมดนี่เอาขึ้นรถผมเลยเนี่ย
ก็เดือน
อ่ะ นับเลยครับถุงเท่าไหร่
ถุงละ60 บาท
ถุงละ60
เอาถุงละ
อ่ะเหมาหมดนี่เลยครับ
ตกใจเลย
<laughs> ถือป้ายไว้
ตกใจเลย
ตกใจเลยไม่มีคนมาเหมาเหรอครับ
ไม่มีหมอ
อ๋อ
ไม่มีพี่
ดีใจไหม
เหมือนฝันเลย
<laughs> อ่ะมีกี่ถุงครับนี่
คนเดียวพี่คนเดียว รถมันเลย
โอเค แค่นี้เราปรับเบาะได้ไหมบี
ไม่เดี๋ยวเราไหลเข้าไปข้างในเลยไหลเข้าไปได้เลย
อ๋อใส่เข้าไปอย่างนี้ มาผมนะถุงละ60โอเค
นี่ไงนับได้เลย
อันนี้ก็ต้องเอาไปแจกพี่ยามเหมือนเดิมค่ะ นี่กี่ถุงอานับเลย
เอาอันนี้เลยก็ได้พี่เอาถุงเลยก็ได้
ได้ครับอ่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันปกติพี่ขายวันหนึ่งเท่าไหร่ ปกติเนี่ยขายหมดเนี่ย
ตกใจ
พี่เขา
ตกใจ
มาดิพี่เขาตื่นเต้นพี่เขาตื่นเต้น
ประมาณ18 19
ปกติพี่ขายวันหนึ่งอ่ะได้เท่าไหร่
วันหนึ่งเหรอ วันหนึ่งก็ได้
กำไรอ่ะ
กำไร
กำไรทั้งหมดเนี่ยที่จะได้ใช่
ทั้งหมด ได้ประมาณ200 200 200
200ได้กำไรวันละ200 300
300 300
เต็มที่ถ้าหมดนี่ก็กำไร 200-300
เอา200-300ประมาณนี้
วันนี้ผมเอาพี่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ อ่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ พอไหม
เยอะไปป่ะพี่
อ้าวเอาเก็บไว้อุดหนุนไงอุดหนุนพี่ พอไหมครับ
ตกใจ
เป็นกำลังใจให้พี่ไง
คือขอบคุณมากเลยนะ
นี่ไงทุนการศึกษาลูก <laughs> พอดีพี่เขาเดินมากำลังจะขึ้นรถพอดีเขามาขายข้าวเกรียบพอดีครับก็เลยได้อุดหนุนพี่เขา เป็นกำลังใจให้พี่นะ
ครับผมพี่เหมือนขอให้สุขภาพแข็งแรงพี่นะ
<laughs> อย่าร้องไห้นะ
ไม่ลองเลยเรา
ขอบคุณนะครับ นะ โอเคครับ
ขอบคุณพี่มากนะพี่นะ
ยินดีครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงพี่
ยินดีครับ
แล้วก็มันถ้าสุขภาพแข็งแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้นหมดเลยพี่นะ
วันนี้ได้กลับบ้านแล้ว วันนี้ได้เข้าบ้านแล้ว
ยังมีนิดนึง
ขอบคุณนะครับ ครับ
ครับ
ไป
ท่านเลยครับพี่
ครับ